สวัสดีค่ะ พบกับจิ๊ฟฟี่เขียดกี้สไตล์อีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ไปมัดผมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อความไม่น่ากลัวนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนไปเสริมสวยแบบคนเขียดกี้นะคะ นั่นก็คือการยืดผมถาวรนั่นเองนะคะ เพราะว่าผมอ่ะมันฟูมากเลยอันเนี้ยก็คือเคยยืดมาแล้ว ทีนี้มันเกินหนึ่งปีแล้วนะคะ มันก็จะมีส่วนที่ฟูเหมือนตอนที่เพื่อนๆเห็นในต้นคลิปนะคะ ฟูฟ่องละอองฟิวมาก ก็สำหรับคนที่ชอบแบบผมตรงผมยาวนะคะ ก็ลองดูคลิปนี้นะคะว่าผมจะตรงแค่ไหนนะคะ สวยแค่ไหนเดี๋ยวไปติดตามชมกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในรถแล้วนะคะ ก็มากับคุณหมี channel
มี ตอนนี้ก็มี channel กำลังว่าพระนะครับ
ค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะคะว่า เราเนี่ยเป็นคนที่ผมหยักศกมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ แล้วก็ฟูมากๆนะคะ แต่ว่าที่เห็นว่ามันไม่หยักมากเนี่ย เพราะว่าเรายืดผมทุกปีเนาะ ทีเนี้ยก็เพื่อเป็นแนวทางนะคะสำหรับคนที่อยากผมตรง อยากไว้ผมยาวอย่างเงี้ย จะหาร้านยืดผมดีๆได้ที่ไหนนะคะ ก็วันเนี้ยจะพาไปร้านที่เรายืดเป็นประจำนะคะ ยืดมาสามครั้งแล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามเนาะ สำหรับเราเนี่ยว่ามันค่อนข้างดีนะคะ คือตรงแบบ สระแล้วก็ปล่อยทิ้งแห้งได้เลย ก็คือตรงเลย ชอบมากนะคะ แต่ว่า จะถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะ ลองติดตามนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนเลยนะคะ กดติดตามที่ช่องคุณหมี channel นะคะ จะพาไปเสริมสวยแบบคนเขียดกี้นะคะ วันนี้ติดตามชมนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงร้านเสริมสวยแล้วนะคะ ร้านน้ำหวานนะคะ อยู่ตรง เลยโรงพยาบาลพร้อมแพทย์มานะคะ ถ้าเพื่อนๆมาในราชบุรีเนี่ยก็คือตรงวงเวียนเนาะ มาทางโลตัสก็ได้นะคะ แล้วก็มีวงเวียนก็เลี้ยวซ้ายมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันเลยค่ะ ค่ะเราก็ลงน้ำยารอบแรกเสร็จไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการยืดผมแบบเคราตินเนาะ เขาบอกว่าผมเราก็จะนุ่มแล้วก็ เงาเนาะ เงากว่าปกตินะคะ เดี๋ยวรอติดตามชมนะ ราคานะคะ ตอนอให้พี่เจ้าของร้านประเมินนะ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ แต่ว่ามันก็จะขึ้นอยู่กับความหนาแล้วก็ ความยาวของผมของเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจจะมานะคะ เดี๋ยวเราแปะเพจของ เฟซบุ๊ก นะของของพี่เจ้าของร้านให้นะคะ เผื่อว่า อยากให้พี่เขาประเมินราคาให้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยว ทิ้งเฟซไว้ให้ตรงนี้เนาะ เออแล้วก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะว่าจะเป็นยังไงแล้วเหลือน้ำยารอบสองนะคะ ที่ร้านเนี้ยที่เราเคยยืดนะ ก็จะอยู่ได้ประมาณหนึ่งปีนะคะของเรานะ แล้วก็ คือรอบสองเนี่ย ลงน้ำยาเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย คือไม่ต้องหนีบเลยนะคะ มันตรงมากนะรอบสองนะที่เราเคยทำ เดี๋ยวเพื่อนรอดูวันนี้นะคะ รอบแรกนะคะแบบยังไม่ได้หนีบ ของร้านพี่เป็นน้ำยาสูตรพิเศษใช่ไหมคะ
เป็นส่วนผสมของที่ร้านนะคะอ่าแต่ว่ามันก็จะมี ส่วนผสมอยู่ตัวหนึ่งเป็นเคราตินที่เราผสมเข้าไปด้วย มันก็จะทำให้ผมเราเงาขึ้นกว่าปกติที่ว่ายืดผมธรรมดา จะทำให้ผมเราเงาขึ้นแล้วก็มีน้ำหนักขึ้นตรงแบบธรรมชาติไม่ไม่ไม่แข็งกระด้างไม่ทื่ออะค่ะอืม มันดีตรงนี้แหละเคราติน ค่ะ
โอเค เดี๋ยวรอดูนะคะว่า จะสวยขนาดไหนนะ
Wow.
ค่ะ ตอนนี้ก็ทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นไง ดู ค่ะ ถามว่าทำไมถึงต้องยืดผมใช่ไหมคะ สำหรับคนเขียดกี้สไตล์เนาะ ก็คือเวลาที่เราแบบ จะออกไปไหนอย่างเงี้ย คือเราชอบเป็นคนแบบชอบคนผมตรงเนาะ อยากผมตรง แต่ว่าถ้ายังผมที่เราไม่ได้ยืดเนี่ย เวลาเราจะออกไปไหนเราก็ต้องหนีบผมใช่ไหมคะ สาวๆก็จะรู้กันดีเนาะ แต่ว่าเวลาที่เรารีบๆอะเราก็ไม่มีเวลา และอีกอย่างหนึ่งถ้าผมหนาๆอย่างเราเนี่ย เวลาหนีบออกไปข้างนอกแล้วอะ เวลาเหงื่อออกเงี้ย หัวมันก็จะฟูใช่ไหม มันก็จะดูไม่ดีอะ แล้วคิดว่าการลงทุนนะคะสำหรับ ผมเนาะ หนึ่งปีนะคะ แค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะ ก็ทำครั้งเดียวก็อยู่ได้ยาวเลยสบาย เวลาเราออกไปไหนนะคะ สระผมปุ๊บอะ เราก็สามารถไปเป่าในรถหรือไปเป่าที่อื่นก็ได้ใช่ไหม พอมันแห้งปุ๊บอะ มันก็จะเป็นเนี่ย เป็นทรงแบบนี้เลย ก็เป็นผู้เป็นคนขึ้นมาหน่อยอะเนาะ <laughs> ก็ดูดีนะสำหรับเราเนาะ ก็แบบสะดวกสบายด้วยค่ะ แล้วก็สำหรับผมเราเนี่ย ยืดเคราตินนะคะ ก็เขาบอกว่ามันจะช่วยให้ผมเนี่ยนุ่ม แล้วก็คือไม่ไม่แข็งกระด้างนะ ตรงแบบไม่แข็งกระด้าง แล้วก็ ปกติที่เราเคยยืดเนี่ยอยู่ได้หนึ่งปีเลยนะคะ หนึ่งปีแล้วก็ทำครั้งเดียวเนาะ ถ้าใครสนใจก็ลองแวะมานะคะ ร้านเสริมสวยน้ำหวานนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ที่ช่องคุณหมี channel ค่ะ ไปแล้วค่ะ